เราเกือบถึงค่ายคิดนี่แล้ว
ถึงเวลาหลั่นล้าฮาเฮอีกครั้งแล้ว
ใช่เข้าค่าย
ไกลลำน้ำที่ชื่อว่าเลกี
และภูเขาไวเฮด
มีค่ายน่ารักที่ชื่อว่าคิดนี่
เราลูกเสือชอบใจ
เราไม่สะอาด
เราไม่ฉลาดไม่ได้เด่นเหนือใคร
แต่เราภูมิใจที่ค่ายเราเป็นรอง
ลองมาเข้าค่ายกัน
ผ้าห่มที่ใช้
ก็มีตัวเห็บบ้านก็แสนเก่าโทรมเครื่องลำโพงประกาศกันโครมโครมโอ้ยฟังแล้วปวดใจ
ง่ายปวดใจ
ข้าวปลาอาหารจานชามมากมายเต็มไปด้วยฝุ่นไร จิตวิญญาณของพ้องเราชาวค่ายไกล
นี่มันอะไรกันเนี่ย ลิกกี้